เกมแค้นหักเหลี่ยมรัก บทที่ 48 แขกไม่ได้รับเชิญ ปนัสยากลัวเหลือเกินว่าตินจะมาที่นี่อีก แต่ผ่านไปทั้งวัน เขาก็ยังไม่มา เธอจึงรู้สึกสบายใจขึ้น และคิดว่าเขาคงจะไม่มาที่นี่อีกแล้ว เพราะมันไม่มีประโยชน์อะไร ดังนั้นเมื่อสั่งงานพนักงานเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก่อนที่พนักงานบางส่วนจะเดินทางกลับบ้าน เนื่องจากหมดเวลางานแล้วนั้น เธอจึงไปอาบน้ำแต่งตัว เพื่อเดินทางไปยังสนามบินสุวรรณภูมิ เพราะเธอต้องออกเดินทางไปประเทศญี่ปุ่นค่ำนี้ ถึงแม้ว่าร้านของเธอจะเปิดรับลูกค้าเที่ยงตรงจนถึง4 ทุ่ม แต่พนักงานตัดเย็บจะมาทำงานตั้งแต่เช้า เวลาทำงานของพนักงานตัดเย็บคือ 9 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็น ส่วนพนักงานต้อนรับลูกค้าที่คอยดูแลลูกค้าในยามที่ลูกค้ามาลองชุดกับพนักงานตัดเย็บ ที่ทำหน้าที่ปรับขนาดของชุด จะทำงานตั้งแต่ 11 โมงจนถึง 4 ทุ่ม เพราะก่อนที่ลูกค้าจะรับชุดไป เธอจะให้ลูกค้าลองสวมใส่อีกที เวลาที่ลูกค้าสวมใส่ในวันงาน จะได้พอดี และไม่เกิดปัญหา และเธอก็จะแนะนำให้ลูกค้ามารับชุดก่อนวันงาน ไม่เกิน 4 วัน ถ้างานจัดที่กรุงเทพ เธอจะให้ยืมชุดเป็นเวลา 7 วัน แต่ถ้างานจัดขึ้นที่ต่างจังหวัด เธอจะเพิ่มกำหนดการยืมเป็น 10 วัน ส่วนเธอก็จะอยู่ที่ร้านทั้งวันถ้าไม่ต้องออกไปซื้อผ้า หรือไปธุระที่ไหน เมื่อเดินกลับไปที่บ้าน ปนัสยาก็พบว่าลูกชายของเธอกำลังนั่งต่อเลโก้เล่นอยู่ภายในห้องพักผ่อน โดยมีพี่เลี้ยงที่เธอจ้างมาช่วยดูแล บุตรชายในยามที่เธอต้องทำงานนั่งดูอยู่ใกล้ๆ เพราะเธอสั่งเอาไว้แล้วว่าไม่ให้ปล่อยให้ลูกของเธอคลาดสายตา เนื่องจากประตูรั้วบ้านของเธอเปิดตลอดทั้งวัน เพราะมีลูกค้าแวะเวียนมาดูชุดเสมอ ยิ่งในช่วงเย็นถึงค่ำก็ยิ่งเยอะ วันเสาร์อาทิตย์ยิ่งไม่ต้องพูดถึง มากันแน่นร้านเลยทีเดียว เธอจึงต้องให้ผู้ที่ต้องการจะมาดูและลองชุดในวันเสาร์อาทิตย์ โทรมาจองคิวก่อน จะได้ไม่ต้องมานั่งรอให้เสียเวลาและอารมณ์ เพราะร้านของเธอไม่ได้ใหญ่โตอะไร จึงไม่อาจที่จะรับลูกค้าได้เยอะ และเธอก็ค่อนข้างจะพิถีพิถันกับการเลือกชุดของลูกค้า เพราะอยากให้ลูกค้าได้ชุดที่เหมาะสมกับรูปร่างของตัวเองจริงๆ ไม่ใช่อยากใส่ในแบบที่เห็นคนอื่นใส่แล้วสวย แต่ทว่าตัวเองใส่แล้วออกมาดูไม่ได้ เธอก็จะแนะนำให้ลูกค้าเลือกชุดในแบบที่เหมาะสมกับตัวเอง เมื่อสวมใส่แล้วจะได้ออกมาดูดี เพราะบางทีชุดสวย แต่ใส่ออกมาแล้วไม่สวยก็มี คุณนัทจะทานข้าวเลยไหมคะ หนูจะไปจัดโต๊ะให้ค่ะ เอมเอ่ยถามเจ้านาย ที่เพิ่งจะก้าวผ่านเข้ามาภายในบ้าน ไม่ต้องหรอกจ้ะ เดี๋ยวฉันจัดการเอง เอมดูน้องไปเถอะจ้ะ ปนัสยาบอกเอมเสียงนุ่ม ทานข้าวหรือยังคะฟ้ากว้าง ปนัสยาเอ่ยถามบุตรชาย ที่ยังคงนั่งก้มหน้าก้มตาต่อเลโก้อยู่อย่างตั้งใจ ทานแล้วครับ เจ้าตัวน้อยแหงนเงยใบหน้าขึ้นมาตอบมารดา ก่อนจะก้มหน้าลงไปสนใจกับตัวต่อเลโก้เช่นเดิม เพราะตอนนี้ความสนใจทั้งหมดทั้งมวลไปรวมอยู่ที่เลโก้ ที่กำลังพยายามต่อเป็นรถยนต์ ปนัสยาจึงอดคิดไม่ได้ ว่าบุตรชายของเธอช่างเหมือนกับผู้เป็นบิดาจริงๆ ตินชอบรถยนต์ ภายในบ้านของเขาเต็มไปด้วยโมเดลรถยนต์รุ่นต่างๆมากมาย และเขาก็ยังสะสมรถยนต์เอาไว้อีกหลายคัน รวมทั้งรถยนต์ที่เขาเอาไว้ใช้แข่งขันด้วย ซึ่งตินชนะได้แชมป์มาแล้วหลายต่อหลายครั้ง ปนัสยาทานอาหารก่อนที่จะขึ้นไปอาบน้ำแต่งตัว เพื่อออกเดินทางไปยังประเทศญี่ปุ่น เธอไม่กลัวที่ต้องเดินทางคนเดียว เพราะสุมนเพื่อนสนิทของเธอย้ายตามสามีชาวญี่ปุ่น ซึ่งพบรักกันเมื่อครั้งที่เขามาเที่ยวเมืองไทย และเกิดอุบัติเหตุจนต้องเข้าไปนอนพักรักษาตัวที่โรงพยาบาล ซึ่งในตอนนั้นสุมนทำงานเป็นพยาบาลอยู่ หลังจากที่คบหากันกว่า2 ปี ทั้งสองก็แต่งงานกัน และสุมนก็ได้ย้ายตามสามีไปอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่น โดยรับหน้าที่เป็นแม่บ้านให้กับสามี ซึ่งมีอาชีพเป็นอาจารย์อยู่ที่มหาวิทยาลัยชื่อดังแห่งหนึ่งในเมืองโตเกียวเพียงอย่างเดียว ปีกว่าแล้วที่สุมนไปอยู่ที่โน่น แต่ถึงแม้ว่าสุมนจะย้ายไปอยู่ประเทศญี่ปุ่น แต่เธอก็ยังคงติดต่อกับบรรดาเพื่อนสนิทเสมอ ปนัสยาเองก็แวะเวียนไปเยี่ยมเยียนเพื่อนรักเสมอ ในยามที่เธอเดินทางไปซื้อของที่ประเทศญี่ปุ่น ณ สนามบินสุวรรณภูมิ กรวีเดินลากกระเป๋าเดินทางให้ปนัสยา ในขณะที่ปนัสยาเดินจูงมือบุตรชาย ที่ขอตามมาส่งมารดาที่สนามบินด้วย และปนัสยาก็อนุญาต เพราะเห็นว่าตอนนี้ยังไม่ดึกนัก และสนามบินสุวรรณภูมิที่เธอต้องมาขึ้นเครื่องบินไปประเทศญี่ปุ่น ก็ไม่ได้อยู่ไกลจากบ้านของเธอเลย ปนัสยาหยุดเดิน และทรุดตัวลงไปนั่งบนส้นเท้าของตัวเอง เพื่อให้ความสูงลดลงเสมอกับบุตรชาย อย่าซนนะครับ ปนัสยาบอกเจ้าตัวเล็ก ที่ยังคงอยู่ในช่วงปิดภาคเรียน ครับ เจ้าตัวน้อยขานรับคำมารดาอย่างว่าง่าย ปนัสยาจึงหอมทั้งแก้มซ้ายและขวาของบุตรชายอย่างแสนรัก น้องฟ้ากว้างเองก็หอมแก้มเนียนนุ่มของมารดาเช่นกัน ก่อนที่ปนัสยาจะลุกขึ้นยืน และหันมองหน้ากรวี ฝากฟ้ากว้างด้วยนะคะพี่วี ปนัสยาบอกกรวี ไม่ต้องห่วงหรอก ฟ้ากว้างก็ลูกพี่เหมือนกันนะ กรวีบอกน้องสาวด้วยใบหน้าที่เจือไว้ด้วยรอยยิ้ม ปนัสยาก้มมองบุตรชายอีกที ซึ่งฟ้ากว้างเองก็แหงนเงยใบหน้าขึ้นมองมารดาเช่นกัน อย่างอแงนะครับ ปนัสยาบอกเจ้าตัวน้อย ที่มักจะงอแงเมื่อถูกขัดใจ ครับ เจ้าตัวน้อยรับคำแข็งขันเหมือนเช่นเคย รับคำน่ะ จะทำได้หรือเปล่าเจ้าตัวแสบ กรวีแกล้งแซวเจ้าตัวน้อยด้วยใบหน้าเปื้อนยิ้ม ทำได้สิครับ ฟ้ากว้างหันไปบอกบิดา ก่อนจะดึงมือออกจากการเกาะกุมของมารดา และเปลี่ยนไปจับมือของบิดาเอาไว้แทน นัดไปก่อนนะคะ ปนัสยาบอกกรวี เพราะถึงเวลาที่เธอต้องไปเช็คอินแล้ว เดินทางปลอดภัยนะ แล้วก็ดูแลตัวเองดีๆล่ะ กรวีบอกน้องสาวยังห่วงใย ถึงแม้ว่าเขากับปนัสยาจะไม่ใช่พี่น้องท้องเดียวกัน ที่คลานตามกันออกมา แต่เขาก็รักปนัสยามาก จึงทำให้เขารักลูกชายของปนัสยาด้วย และเขาก็เต็มใจที่จะรับเป็นพ่อให้น้องฟ้ากว้าง ทั้งๆที่ปนัสยาไม่ได้ขอร้อง เขาอยากมีลูก แต่คงจะเป็นไปไม่ได้ เขาจึงขอเป็นพ่อให้ลูกของปนัสยา และเขาก็คิดเสมอว่าฟ้ากว้างคือลูกของเขา ค่ะ ปนัสยารับคำพี่ชายที่แสนดีของเธอ กรวีดีกับเธอและลูกมากจริงๆ นี่ถ้าเธอไม่มีกรวี เธอก็ยังไม่รู้เลยว่าชีวิตเธอกับลูกจะเป็นเช่นใด กรวีช่างดีกับเธอจริงๆ ทั้งๆที่เขากับเธอไม่ได้มีอะไรข้องเกี่ยวกันเลย ก็แค่คนที่เคยอยู่บ้านติดกันเท่านั้น ไม่ได้มีความเกี่ยวพันกันทางสายเลือดแม้แต่น้อย เธอโชคดีเหลือเกินที่ได้รู้จักกับกรวี บายบายครับคุณแม่ เจ้าตัวน้อยร้องบอกมารดา พลางโบกมือเล็กๆ และก็ยังส่งยิ้มให้มารดาด้วย ปนัสยาส่งยิ้มให้ลูกรัก ก่อนจะเดินลากกระเป๋าเข้าไปยังห้องรับรองของสายการบิน เพื่อเช็คอิน และไปรอขึ้นเครื่อง เพื่อเดินทางไปยังประเทศญี่ปุ่นต่อไป ในขณะที่กรวีกับน้องฟ้ากว้าง ยืนรอจนร่างบางลับหายเข้าไปภายในห้องรับรอง จึงได้เดินจูงมือกันกลับไปยังรถ และขับกลับบ้าน ซึ่งอยู่ไม่ห่างจากสนามบินมากนัก ตินเดินทางกลับประเทศไทยทันที ที่พิธีศพของมิสเตอร์เฉินเสร็จสิ้นลง เขาค้างที่สิงคโปร์เพียงคืนเดียวเท่านั้น เพราะมีเรื่องสำคัญที่ต้องรีบกลับมาจัดการให้เรียบร้อย ซึ่งไม่ใช่เรื่องงาน แต่ทว่าเป็นเรื่องส่วนตัว โดยหารู้ไม่ว่าปนัสยาไม่ได้อยู่ในเมืองไทยแล้ว เธอเดินทางไปยังประเทศญี่ปุ่นตั้งแต่เมื่อคืนที่แล้ว และกว่าจะกลับมาก็อีก1 สัปดาห์เลยทีเดียว ร่างหนาในสูทสีดำเดินมาขึ้นรถ ที่คนขับรถนำมาจอดรอรับอยู่ที่บริเวณหน้าประตูทางออกของสนามบินสุวรรณภูมิ โดยมีคนสนิททำหน้าที่เปิดและปิดประตูรถให้ ชายหนุ่มยกข้อมือขึ้นมาดูเวลาบนนาฬิกาเรือนหรูที่คาดอยู่บนข้อมือ และก็ได้เห็นว่าบัดนี้เป็นเวลา 5 ทุ่มครึ่งแล้ว แวะไปที่ฉัตราก่อนนะ เอ่ยสั่งหลังจากที่ดูเวลาเรียบร้อยแล้ว และก็ทำเอาคนสนิทอดสงสัยไม่ได้ แต่ก็ไม่ได้โต้แย้งอะไร เพราะมันคือความต้องการของผู้เป็นเจ้านาย ทั้งๆที่ตอนนี้เป็นเวลา 5 ทุ่มครึ่งแล้ว ครับ กิจชัยขานรับคำเบาๆ ก่อนจะหันไปบอกคนขับรถ ว่าจุดหมายปลายทางที่เจ้านายต้องการไปนั้นอยู่ที่ใด และเพียงไม่นาน รถยนต์คันหรูก็เลี้ยวผ่านเข้าไปหยุดจอดที่หน้าหมู่บ้านของร้านฉัตตาตั้งอยู่ คนขับเลื่อนกระจกรถลงในขณะที่พนักงานรักษาความปลอดภัยเดินเข้ามาสอบถาม เพราะไม่เห็นว่ารถมีสติกเกอร์ของหมู่บ้านติดอยู่ที่กระจก ไม่ทราบว่ามาพบใครครับ พนักงานรักษาความปลอดภัยเอ่ยถาม หลังจากที่ทำความเคารพผู้มาเยือนเรียบร้อยแล้ว มาหาคุณปนัสยา เจ้าของร้านฉัตราครับ กิจชัยตอบเอง ร้านชุดแต่งงานใช่ไหมครับ พนักงานรักษาความปลอดภัยเอ่ยถามเพื่อความแน่ใจ ใช่ครับ กิจชัยตอบ คนขับจึงยื่นส่งใบขับขี่ไปให้พนักงานรักษาความปลอดภัย เพื่อแลกกับบัตรผ่านเข้าออกของหมู่บ้าน ตามกฎระเบียบที่เขียนบอกเอาไว้ เชิญครับ พนักงานรักษาความปลอดภัยเอ่ยเชิญ พลางเลื่อนแผงกั้นออก เพื่อให้รถผ่านเข้าไปภายในหมู่บ้าน คนขับรถจึงขับเคลื่อนรถยนต์คันหรูผ่านเข้าไป และแล่นไปตามทางที่กิจชัยบอก ไม่นาน รถยนต์คันหรูก็มาหยุดจอดอยู่ที่บริเวณหน้าบ้านของปนัสยา แต่ทว่าประตูรั้วบ้านปิดหมดแล้ว รวมทั้งไฟภายในบ้านด้วย ตินมองจ้องไปยังชั้นสองของตัวบ้านที่มืดสนิท และคิดว่าปนัสยากับลูกคงจะนอนหลับไปแล้ว แต่ตั้งใจเอาไว้ว่าพรุ่งนี้เขาจะมาเจรจากับเธอแต่เช้า เอมกำลังกวาดใบไม้ที่สนามหญ้าหน้าบ้านอยู่ ต้องรู้สึกแปลกใจ เมื่อเห็นว่ามีรถยนต์คันหรูแล่นมาจอดที่หน้าประตูรั้วบ้าน ซึ่งวันนี้ถูกปิดเอาไว้ เพราะว่าเป็นวันหยุดของร้าน และเจ้านายของเธอก็ยังเดินทางไปต่างประเทศอีกด้วย คุณนัทอยู่ไหมครับ กิจชัยตะโกนข้ามรั้วไปถามหญิงสาวร่างอวบ ที่ยืนถือไม้กวาดทางมะพร้าวอยู่ใต้ต้นลีลาวดี ที่อยู่ห่างจากรั้วบ้านไม่มากนัก เมื่อครู่นี้เขาเห็นเธอกำลังกวาดใบไม้อยู่ แต่เธอคงหยุดดูเขากระมัง คุณนัทไม่อยู่ค่ะ ไปต่างประเทศ แต่คุณวีอยู่ค่ะ เอมแจ้งแขกผู้มาเยือน เมื่อได้ยินดังนั้น กิจชัยจึงกลับเข้าไปรายงานผู้เป็นเจ้านาย ที่นั่งอยู่ภายในรถบนเบาะด้านหลัง ก่อนที่จะกลับออกมาอีกครั้ง หลังจากที่ฟังคำสั่งของผู้เป็นเจ้านายแล้ว ขอพบคุณวีหน่อยครับ กิจชัยบอกออกไป เพราะเจ้านายของเขาต้องการที่จะเจรจากับกรวี เมื่อได้ยินดังนั้น เอมจึงนำไม้กวาดทางมะพร้าวไปวางพิงไว้กับต้นไม้ ก่อนจะรีบเดินไปเปิดประตูรั้วบ้าน ให้รถยนต์ของแขกผู้มาเยือนเข้ามาจอดไว้ในบ้าน ตินก้าวลงจากรถ ในขณะที่สาวใช้เดินกลับมาพอดี เชิญเข้าไปนั่งรอในบ้านก่อนค่ะ เอมเอ่ยเชิญ ตินจึงเดินตามสาวใช้ผ่านเข้าไปภายในบ้านของปนัสยา ที่เมื่อครั้งก่อนเขาไม่มีโอกาสได้เข้าไป เพราะปนัสยาไม่ยอมเปิดประตูให้ ร่างหนาทรุดตัวลงนั่งบนเก้าอี้โซฟา และกวาดสายตามองภายในบ้านอย่างสนใจ มีภาพถ่ายของปนัสยาและบุตรชายเต็มไปหมด ในขณะที่เอมรีบไปหาเครื่องดื่มมาต้อนรับแขก น้ำค่ะ ขอบใจ ตินเอ่ยขอบใจ แต่ไม่ได้หยิบแก้วน้ำมาดื่ม รอสักครู่นะคะ เดี๋ยวหนูไปตามคุณวีให้ค่ะ เอมบอก ก่อนจะรีบเดินไปตามกรวีที่บ้าน ซึ่งน้องฟ้ากว้างก็อยู่ที่นั่นด้วย เพราะน้องฟ้ากว้างไปนอนค้างที่บ้านของกรวี ในระหว่างที่ปนัสยาไม่อยู่ แต่ไม่รู้ว่าจะตื่นกันหรือยัง เพราะตอนนี้เพิ่งจะ9 โมงกว่าเท่านั้น